ตอนนี้เราอยู่ในคลิปประวัติตัวละคร Jack the Ripper จากเกม Assassin's Creed ครับ ในชีวิตจริง หลายคนคงเคยได้ยินชื่อของ Jack the Ripper มาบ้าง ฆาตกรต่อเนื่องที่เลือกฆ่าเฉพาะเหยื่อที่เป็นโสเภณี ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขามีปมเรื่องแม่ โดยวิธีการผ่าร่างของเหยื่อแสดงถึงความรู้ที่มากกว่าฆาตกรทั่วไป การเขียนจดหมายบอกใบ้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกำลังเล่นเกมกัน และจนถึงสุดท้ายก็ยังไม่มีใครได้รู้ว่าตัวจริงของ Jack the Ripper เป็นใคร ซึ่งในเกม Assassin's Creed ที่มักจะนำบุคคลที่มีอยู่จริงมาใส่ไว้ในเกมก็มีเรื่องราวของ Jack the Ripper อยู่ด้วย ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้จึงเป็นข้อมูลจากในเกมเท่านั้น อย่าสับสนเอาไปรวมกับเรื่องจริงนะครับ แจ็ค หรือ Jack the Rat เกิดและโตในเขตไวท์แชปเปิลเมืองลอนดอนกับแม่ของเขา แต่ภายหลังคอฟอร์ดสตาร์ลิกฝ่ายเทมพลาก็ฆ่าแม่ของเขาไป โดยสภาพจิตที่ย่ำแย่ทำให้แจ็คถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแลมเบิร์ตอัสไซลัม แต่แทนที่พวกเขาจะรักษาแจ็คให้ดีขึ้น สภาพจิตใจของแจ็คกลับแย่ลง หลังจากที่สองพี่น้องฟรายฆ่าคาวฟอร์ดได้สำเร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด อีวีก็เดินทางไปอินเดียกับเฮนรี่ที่เป็นทั้งอาจารย์และสามีของเธอ ส่วนเจคอบก็เริ่มการก่อตั้งพาราดอนนักฆ่าในลอนดอนขึ้นมาใหม่ และหนึ่งในเด็กที่เจคอบรับมาอยู่ในพาราดอนนักฆ่ารุ่นใหม่ของเขาก็คือแจ็ค ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เจคอบก็เดินทางไปหาอีวีพร้อมกับแจ็คเพื่อเรียนรู้เทคนิคการใช้ความกลัวจากพาราดอนนักฆ่าในอินเดีย หลังจากกลับมาถึงลอนดอน แจ็คก็มีมุมมองเกี่ยวกับพาราดอนนักฆ่าเปลี่ยนไป เขาเชื่อว่าประชาชนควรต้องกลัวพาราดอนนักฆ่า และเขายินดีจะฆ่าผู้บริสุทธิ์หากว่ามันจำเป็น จนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แจ็คก็ชิงกลุ่มที่เจคอบสร้างขึ้นมาได้สำเร็จ และฆ่าทุกคนที่ขวางทางเขาทำให้แจ็คเป็นผู้ควบคุมเครือข่ายอาชญากรทั้งหมดในลอนดอน โดยมีไวท์แชปเปิลเป็นศูนย์กลาง ความหวาดกลัวกระจายไปทั่วทั้งเมือง กลุ่มโสเภณีจำนวนมากในลอนดอนจึงเข้าร่วมกับโอวินโอเวอร์สที่เป็นหูเป็นตาให้กับแจ็คเพื่อความปลอดภัยของพวกเธอเอง หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แจ็คได้ฆ่าแมรี่แอน และในวันที่ แปด กันยายน เขาก็ฆ่าแอนนี่ชาร์ปแมน ซึ่งทั้งคู่เป็นสายที่เจคอบส่งมา ต่อมาในวันที่ สามสิบ กันยายน แจ็คได้ฆ่าอลิซาเบธและแคทเธอรีน สายของเจคอบอีกสองคน ทำให้เขาต้องออกตามล่าแจ็ค แต่กลายเป็นว่าแจ็คต่างหากที่ตามล่าเจคอบ ทำให้เจคอบถูกแจ็คตามมาจู่โจมที่ห้องของเขา และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่คนได้เห็นเจคอบ
Going somewhere, Jacob?
Jack. You're sick.
Don't you see the irony, brother?
Jack.
Only you know who the Ripper is, but you can't tell a living soul because it would destroy you and the assassins. No, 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 no!
Jack, we can fix you.
Fix me! I am the solution.
หลังจากนั้นหนึ่งเดือน อีวีก็ได้รับจดหมายเรียกตัวกลับมาลอนดอน และได้รู้จากสารวัตรเอเบอรีน ว่าเจคอบหายสาบสูญไปไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย เธอเลยเริ่มตามสืบด้วยการเดินทางไปสถานที่เกิดเหตุกับสารวัตร ซึ่งเขาบอกว่าเหยื่อของแจ็คที่ชื่อแมรี่แอนไม่ใช่แมรี่แอนที่เขารู้จัก และนิ้วของเธอก็มีร่องรอยการสวมแหวน แต่แหวนกลับไม่อยู่กับเธอ ซึ่งอีวีก็ค้นสถานที่เกิดเหตุจนพบแหวนของพาราดอนนักฆ่าที่เธอโยนทิ้งไว้เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเรื่องการฆาตกรรมนี้มีพาราดอนนักฆ่าเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนที่แจ็คจะตามเธอทัน หลังจากนั้นอีวีก็แวะไปที่ห้องพักของเจคอบและพบร่องรอยการต่อสู้ไม่ว่าจะรอยเลือดหรือเศษกระจกที่แตกอยู่ และเจอจดหมายที่พูดถึงเนลลี่เพื่อนของพวกเขา อีวีเลยเดินทางไปหาโดยไม่รู้เลยว่าแจ็คแอบมองเธอจากข้างนอก ซึ่งเนลลี่บอกว่าเธอจะต้องไปฆ่าโอวินเพื่อตามหาเจคอบ ทำให้ในวันที่สองพฤศจิกายน อีวีจึงแอบเข้าไปในบ้านของเธอเพื่อลอบสังหารและหาเบาะแสต่อไป หลังจากที่อีวีออกมาจากบ้านแล้ว แจ็คเลยฉวยโอกาสนี้สังหารหมู่คนในบ้านโอวินทั้งหมดเพื่อป้ายความผิดให้อีวี
Miss Frye, please tell me you found the Ripper.
Murder at Ower's Manor.
People continue to be murdered on my watch. I cannot protect you or your brotherhood forever. Witnesses saw someone matching your description. I shall lock you up.
Beaversbrook Publishing. The man from the photograph at the manor, he owns his paper.
Miss Frye!
ต่อมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายน แจ็คก็ฆ่าแมรี่เคลลี่อย่างน่าสยดสยอง และทิ้งข้อความให้อีวีไว้บนผนังห้องของเธอ เพื่อหลอกล่อให้อีวีมาหาเขา ด้านสารวัตรเอเวอรีนก็ไม่สามารถปกป้องอีวี่ได้อีกต่อไป เพราะไม่ว่าจะเรื่องแหวนของพาราดอนนักฆ่า การสังหารหมู่ที่แจ็คป้ายสีเธอ และการตายของเมลี่ ทุกอย่างชี้มาที่เจคอบ อีวี่ และพาราดอนนักฆ่าทั้งนั้น เธอเลยต้องรีบตามหาตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ให้เร็วที่สุด ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายกว่าเดิม ทำให้อีวี่ต้องกลับไปสถานที่ก่อเหตุแรกตามที่แจ็คบอกใบ้ และแหวนของพาราดอนนักฆ่าอีกวงก็อยู่ที่นั่น ทำให้มั่นใจได้ว่าการตายของแจ็คพุ่งเป้าไปที่สายของเจคอบ ไม่ใช่โสเภณีคนไหนก็ได้ และพบข้อความที่ชี้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการที่เขาต้องเสียแม่ไป อีวี่เลยตรงไปที่สถานที่ที่แม่ของแจ็คถูกฆ่าตาย และพบว่าแจ็คโทษเจคอบกับพาราดอนนักฆ่าที่ไม่สามารถปกป้องแม่ของเขาจากเทมพลาได้ เขาเลยพยายามแสดงให้เห็นว่าแนวทางของเขาที่ใช้ความกลัวดีกว่าแนวทางของพาราดอนนักฆ่าที่ซ่อนตัวและทำทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง
I was born here, survived the madhouse and learned from the best, until he betrayed me. Come test your creed against mine.
หลังจากนั้นอีวี่ก็ตามเบาะแสจนมาถึงโรงพยาบาลจิตเวชแลมเบิร์ตแอสไซลัม แต่กว่าอีวี่จะมาถึงโรงพยาบาลก็ถูกปิดไปแล้ว เพราะแจ็คฆ่าพยาบาล หมอ และทำลายบันทึกทั้งหมดของเขาที่โรงพยาบาลเก็บเอาไว้ รวมถึงปล่อยคนไข้ออกมาเพื่อถ่วงเวลาอีวี่ จนในที่สุดในชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล อีวี่ก็ได้เจอกับแจ็คและเจคอบที่ถูกขังเอาไว้ ทำให้อีวี่กับแจ็คต่อสู้กัน ซึ่งเธอก็เป็นฝ่ายชนะและฆ่าแจ็คได้สำเร็จ ถึงแม้เรื่องทั้งหมดจะคลี่คลายแล้ว แต่พวกเขาก็ยอมให้ประชาชนรู้ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นคนของพาราดอนนักฆ่าไม่ได้ ทำให้ไม่มีใครได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นใคร แม้แต่สารวัตรเอเวอรีนก็รักษาสัญญาที่ให้กับอีวีและไม่เคยปริปากเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้การตายของแจ็คทำลายพาราดอนนักฆ่าได้สำเร็จ ซึ่งก็ตรงตามประวัติของแจ็คเดอะริปเปอร์ที่ไม่มีใครรู้ว่าตัวจริงของเขาเป็นใครครับ
We're the same, you and I.
Oh, Jack. You were an assassin, yes, but we are not the same. And that is why your memory must be erased for all time. Rest in peace now, Jack. You and your twisted acolytes.
Jacob.
Miss Frye, what the hell happened here?
Nothing, Inspector. Nothing happened here. Trust me. Jack the Ripper's dead.
Inspector!
Now help me, Frederick. No one must ever know that Jack the Ripper was an assassin.
Inspector! The journalists are here! I want those vultures gone this instant, is that clear?
It's over, Jacob. I'm here.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ